สวัสดีครับ พบกับรู้กันทันข่าววันนี้เราก็จะเอาข่าวเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเองครับ ได้มีการออกประกาศเป็นฉบับที่2แล้ว ให้เฝ้าระวังพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2566 ที่จะถึงนี้ว่ามีจังหวัดอะไรพื้นที่ไหนภาคไหนแต่ละวันนั่นเองครับ เราก็จะไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คือประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 2 เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2566 นี้ ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2566 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ในขณะที่ประเทศไทยจะมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับ มาดูพื้นที่ที่เฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ 12 มีนาคม 2566 ภาคเหนือก็มีที่จังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และจังหวัดอุดรธานี เราก็ถัดมาในวันที่ 13 มีนาคม 2566 ก็ดูกันที่ภาคเหนือก็จะมีที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ข้ามมาดูที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับ ก็มีจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมานั่นเองครับ เราก็มาดูที่ภาคกลางก็จะมีที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็จะโดนด้วยนั่นเองครับ ภาคตะวันออกก็มีที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด มาดูช่วงวันที่ 14 มีนาคม 2566 ภาคตะวันออกก็จะโดนที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว ให้ระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวเตือนภัยสำหรับพี่น้อง ที่อยู่ในแต่ละภาค โดยเน้นเฉพาะ ภาคเหนือตอนบนนั่นเองจะเจอพายุฤดูร้อนในช่วงวันเวลาดังกล่าวก็ให้เตรียมตัวบ้านเรือนใครไม่แข็งแรงก็ให้ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟัง สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ